กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผม Apz นะฮะวันนี้ก็ไม่ได้มาซ่อมอะไรนะแต่ก็จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถของผมนะเพราะมันครบถึงวงรอบแล้วก็เลยไปกดสั่งซื้อน้ำมันเครื่องมาเปลี่ยนนะปรากฏว่าจะพูดว่าเสียรู้ไหมก็ไม่เชิงอ่ะนะไปดูสโลแกนของเขาฮะเขาเขียนบรรยายว่าชุดเซ็ตดูกติทุกรุ่นยกเว้นปานิกาเล่นะน้ำมันเครื่อง4ลิตรแล้วก็เป็นยี่ห้อน้ำมันเขานะ Performance 10W40 อ้อมกองดูผิวเผินนะเหมือนจะไม่มีอะไรนะถ้าคนไม่ได้คิดตามนะครับเหมือนกับว่าคนที่จัดเนี่ยเขามีรถแล้วก็ช่ำชองน้ำมันเนี่ยใช้กับรุ่นดูกติได้เลยบอกเลยผมดูตอนแรกนะดูแค่เขียนว่าชุดเซ็ตของดูกติยกเว้นปานิกาเล่ผมก็นึกว่าเอ้ยเขาจัดมาสำหรับดูกตินะก็เลยกดสั่งนะครับทันทีไม่ได้ดูรายละเอียดไอที่อยู่ข้างหลังเพราะนึกว่าน่าจะจัดตรงตามสเปคนะที่จะสามารถใช้งานได้ดีนะครับเมื่อสินค้ามาถึงผมนะปรากฏว่าเมื่อแกะดูครับยกขึ้นมาเฮ้ยทำไมมันเป็น 10W40 วะเอ้าเฮ้ยผิดปะเนี่ยนะแต่ได้กองมาถูกต้องมันใช้กับพวก naked ของดูกติได้นะก็เลยเฮ้ยเราสั่งผิดปะวะหรือเขาจัดมาผิดผมก็มาเลยดูไอ้ตอนที่ผมซื้อสินค้านะว่าการสั่งสินค้าผมซื้อมาไงกลับมาเจอเนี่ยแหละครับ W40 นะบอกเลยว่ามันไม่ถูกนะครับเพราะดูกติเนี่ยเครื่องยนต์น่ะเขาใช้ที่ W50 นะครับตัวเลขหน้า W จะเป็นอะไรก็ตามอันนั้นมันเป็นเรื่องของอุณหภูมิที่มันจะเป็นไขนะในช่วงความเย็นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเมืองร้อนเนี่ยจะ15 20 ก็ใช้ได้นะครับแต่ขอให้เบอร์ข้างหลังเนี่ยคือมันเป็นค่าความหนืดนะ viscosity นั่นเองนะให้เป็น50นะครับไม่ว่า Monster Devil นะก็ยังใช้ที่ค่า viscosity ที่50นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนสั่งไอ้ W40 มานะเดี๋ยวเครื่องก็จะไปไวนะครับเพราะว่านึกสภาพนะข้างในมันร้อนมันเป็นเหล็กนะฮะมันก็ต้องการน้ำมันเครื่องไปหล่อลื่นมีฟิล์มที่หนาหน่อยเพราะว่าเครื่องมันมีรอบที่สูงนะเพราะฉะนั้นการเสียดสีมันก็จะมีมากถ้าใสเกินไปนะฟิล์มมันอาจจะไม่หนาพอที่จะไปปกป้องพวกเฟืองของเราข้างในนะใช้ไปก็เดี๋ยวเกิดมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเอามาเป็นอุทาหรณ์ให้เพื่อนดูนะครับว่าดูให้ดีนะครับค่ายของดูกติเนี่ยเขาใช้ W50 นะไอ้ W40 เนี่ยคุณซื้อมาถามว่ามันก็ใช้ได้อะแต่มันจะเครื่องอะจะไปไวนะเพราะว่ามันเสียดสียิ่งอัดแรงๆนะครับเห็นผลแน่นอนนะแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะแค่ดูกตินะครับเพื่อนก็ต้องไปดูยี่ห้อรถของเพื่อนที่เพื่อนใช้ด้วยนะว่าโรงงานเขาให้เพื่อนนะใส่น้ำมันอะไรลงไปในเครื่องยนต์นะครับก็ให้ตรงตามสเปคนั้นฮะอย่าใสเกินอย่า หนืดเกินนะครับหนืดเกินมันก็กินน้ำมันนะครับเครื่องทำงานหนักใสเกินบางเกินก็เสียดสีสึกหรอเร็วนะครับผสมกันถ้าบริษัทเดียวกันก็อาจจะได้คุณภาพที่เท่ากันแต่ถ้าต่างเบอร์ก็อาจจะได้ความหนืดที่มันไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นใช้อะไรก็ใช้อันนั้นนะฮะผสมกันมั่วมันคงไม่ดีหรอกนะฮะก็อยากเอามาให้เพื่อนดูนะฮะแล้วก็ดูให้ดีก่อนจะกดสั่งนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นแบบผมเนี่ยนะเพื่อนท่านใดชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพิ่มกำลังใจกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามต่อไปคลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วครับสวัสดีครับ